น้องเอ้ย ยายจีนตื่นสวยสวยมื้อ สวยย้อนหยังวะติ สวยย้อนยายจีนลืมหม่าข้าวพี่น้อง ลืมหม่าข้าว ฮอกก็หม่าข้าวนี่ นึ่งฮอกก็สุกนี่พี่น้อง <laughs> นอนแต่เว็นหลาย เล่นแต่โทรศัพท์หลาย ลืมฮอดหม่าข้าวพี่น้อง เอ้ย ส่ายข้าวก่อนพี่น้อง ตื่นสวยๆ ว้าย ฮ้อน ส่ายข้าวก่อน ตื่นสวยมื้อนี้ ตื่นสวยย้อนลืมหม่าข้าวพี่น้อง ลุกออกมาเข้าห้องน้ำจั่งใดจั่งลืมหม่าข้าว วันนี้แม่ยายจีน ฮอดแต่หม่าวังใดๆ นี่ หม่าชั่วโมงหนึ่งก็อ่อนคือเก่าล่ะพี่น้อง ข้าวอ่อน บ่เคยพ้อลืมหม่าข้าว ตัดหญ้าเมื่อยนอนแต่เว็นหลายก็เลยลืมหม่าข้าวพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ใส่ก่อน กองก่อนพี่น้องบาดนี้ อ่อนดีคือเก่านั่นล่ะ ลืมหม่ากะเดย ผุนขาวงามข้าว ชิมก่อน ข้าวฮ้อนๆ